สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะหลังวันพระใหญ่หนึ่งวันค่ะนิก็ได้ไปเที่ยวงานวัดเป็นงานปอยนะคะงานปอยประจำปีของวัดตะเมซึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองพิเศษของพี่น้องชาวตนุนะคะรัฐฉานใต้ค่ะวัดนี้ก็จะตั้งอยู่ในเขตแบบเป็นหมู่บ้านชานเมืองเอ่อเหมือนอยู่นอกเมืองบ้านนอกหน่อยนึงนะคะชาวบ้านที่นี่ก็ใจดีมากเลยค่ะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังนี่คือเขากว้างมากเนาะเอ่อรถเอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยก็ขอเข้าไปจอดในบ้านเขาเขาก็ให้จอดฟรีนะแถมยังให้เข้าห้องน้ำฟรีด้วยถ้าเป็นเมืองหลวงหรือทางพม่าโซนอย่างง้นอ่ะเอ่อจะขอเข้าห้องน้ำเขาก็จะเก็บเงินละนะคะหรือจอดรถก็จะเก็บเงินละเลี้ยงวัวไว้ในบ้านน่ารักมากเลยค่ะบางบ้านก็ปลูกสวนหน้าบ้านเนาะทำสวนหน้าบ้านนะคะมีเกวียนด้วยคือทางแถบเนี้ยบ้านแต่ละหลังนี่คือจะกว้างมากเลยแล้วก็มีเกวียนเลี้ยงวัวไว้ในบ้านเกือบทุกหลังเลยนะคะแล้วก็ปลูกผักแบบในบ้านในลานบ้านแล้วลานบ้านเขาก็กว้างมากด้วยนะคะเขาก็แบบให้มอเตอร์ไซค์ให้รถอย่างนี้ไปจอดเนาะเราก็เลยไปขอจอดในบ้านหลังนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินเดินไปที่งานวัดค่ะเพราะว่าคุณป้าแถบนั้นบอกว่าอย่าขับเข้าไปเลยเดี๋ยวเธอจะออกมาไม่ได้นี่ก็คิดว่าโอ้ คือคนมันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอประมาณนี้เนาะปกติก็คือเหมือนเคยไปงานวัดต่างๆแบบตามต่างจังหวัดอย่างนี้อยู่คนก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นไงก็เลยแบบเอ๊ะนิดนึงนะคะพอเดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มเห็นแบบคนเยอะละอ่าเริ่มเห็นหนุ่มๆสาวๆนะสมัยนี้ก็คือทันสมัยบ้างแล้วเนาะเหมือนกับว่าเวลาไปวัดไปอะไรก็ ด้วยความสะดวกสบายแล้วกันนะคะบางคนก็ไม่ใส่ผ้าซิ่นละก็อาจจะแบบมีใส่กางเกงยีนอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็น สี่สิบ อัพขึ้นไปเนี่ยก็ยังใส่ผ้าซิ่นนุ่งสลงกันอยู่ค่ะพอใกล้ถึงเขตวัดนะคะเริ่มเห็นร้านขายของต่างๆแล้วโอ้อันนี้ข้าวคบข้าวเคฟนะคะทางเชียงตุงจะเรียกว่าข้าวคบข้าวเคฟก็จะมีแบบหวานด้วยแบบเกลือเค็มด้วยแต่เชียงตุงจะหางไฟนะคะส่วนทางรัฐฉานใต้เนี่ยก็จะมีหลายๆเชื้อชาตินะคะทางนี้เขาจะเรียกว่าม่งหลีป่วยค่ะแล้วเขาไม่ได้หางไฟเหมือนที่เชียงตุงนะคะเขาจะหางด้วยทรายร้อนๆนะคะถ้าเกิดนี้ได้ไปทางในทะเลสาบอินเลหรือไปรอบๆเอ่อเมืองแถบทะเลสาบอินเลแล้วเห็นเขาหางม่งเหลป่วยด้วยทรายร้อนๆเดี๋ยวนี้จะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะนี่ขายกันเยอะมากเลยสองกระบุงใหญ่ๆเลยค่ะเป็นกระสอบหรือกระบุงไม่รู้เนาะพอใกล้จะถึงบริเวณวัดนะคะคนก็ยิ่งเยอะค่ะและนี่ก็ได้ยินเสียงกองมองเซิงนะคะแต่เขาจะมีไม้ไผ่เหมือนพม่าด้วยแล้วก็เห็นขบวนเดินมายาวเลยนะคะไม่ใช่มีแค่ขบวนเดียวนะคะมีหลายขบวนมากนี่ถามคุณป้าที่ขายดอกไม้ตรงนั้นคุณป้าบอกว่าถ้าหมู่บ้านไหนมาคือเขาจะรวมกันมาทั้งหมู่บ้านแล้วเอ่อเขาก็จะแบ่งกันนะคะกลุ่มหนึ่งก็ตีกองมองเซิงมาอีกกลุ่มหนึ่งก็ถ้าเป็นคุณลุงคุณป้าเด็กๆหรือเอ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเนี่ยก็จะถือของที่จะไปถวายในวัดนะคะไม่ว่าจะเป็น ขนมของกินผลไม้ดอกไม้อะไรต่างๆค่ะส่วนเด็กหนุ่มเขาเนาะเขาก็จะไล่ลำกันตีกองมองเซิงถวายว่าอย่างนั้นค่ะ
我是从四十三个，还没到是看到那个方向，这么这么多是叫个马东头桥，我马家给他们家是个马拉大家，给你家是这个马东头桥，那个地马给你个你要是个你要你拉大家，我们这家是这个马拉大家，这边那个是这个马拉大家，我给他们家是那个马拉大家，这边。
เด็กๆสาวๆคุณลุงคุณป้าเขาก็เดินขบวนนำของไปถวายพระประธานในวัดนะคะส่วนอีกข้างนึงหนุ่มๆนะคะก็ไล่ลำตีกองมองแล้วก็แบบเหมือนถวายเอ่อรอบนอกค่ะนอกวัดรอบนอกวัดค่ะ
我那你们你儿子在这里别的嘛，不嘛。我们那是咱家是。
อันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะของที่เขาจะเอาไปถวายพระประธานในวัดเนี่ยเขากางร่มทองมาด้วยค่ะคือถ้าเขารวมตัวกันทั้งหมู่บ้านแล้วมาเนี่ยหนึ่งหมู่บ้านก็จะมีหนึ่งขบวนนะคะแต่ถ้ามากันเองเป็นครอบครัวสองคนสี่คนเนี่ยก็จะเตรียมมาจากที่บ้านของตัวเองใส่เป็นถาดหรือไม่ก็เป็นกระถางดอกไม้อะไรมาเองก็ไม่ได้แห่ค่ะ
五七三的是买的是做三万两头钱，这你你看到嘛，当头钱五七三的，这个这个嘛，我们拉大家都都都是嘛拉大家，马上就是关注嘛的头钱，嘛就是个你这嘛拉头钱，哦，这个你这是个那个嘛拉头钱，这个这个这个嘛拉头钱，我现在我那个嘛。那今天这个嘛东头钱，我这个弄的嘛拉头钱，为了这用这个。
นี่มีหลายขบวนมากเลยนะคะพี่ที่มาส่งนี้บอกว่าหนึ่งปีเนี่ยจัดแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะงานวัดนี้แล้วก็เป็นพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตนุเขาเชื่อมากเลยคือจะเป็นเขตปกครองพิเศษของพี่น้องชาวตนุนะคะฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นสาวๆชาวตนุเยอะมากเลยแล้วก็มีชาวปะโอด้วยชาวตองซูด้วยตองโยนะคะหรือไทยใหญ่หรือพม่าเองก็มากันเยอะค่ะถ้าเราไม่ได้เตรียมมาจากที่บ้านนะคะเราก็สามารถมาซื้อกระถางดอกไม้หรือเอออันนี้สวยนะคะที่เอาเป็นต้นกล้วยมาแล้วก็มาปักเอ่อตุงจออะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะบูชาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างในก็คนเยอะมากเลยค่ะโอ้หายใจแทบจะไม่ค่อยพอเลยคือมันร้อนมากตอนที่นี้ไปถึงเนี่ยน่าจะประมาณเก้าโมงเช้าเอ่อเกือบเกือบสิบโมงเกือบเกือบสิบโมงนะคะร้อนก็ร้อนคนก็เยอะเนาะ คนเยอะมากเลยเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันก่อนตอนนี้คือเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนคนเยอะมากคนเยอะมากจริงๆอ่ะอันนี้เป็นทางเข้านะเดี๋ยวเราเข้าไป ฝั่งนี้กับหนุ่มๆเขา <laughs> ไปไหว้พระก่อน พอเข้าไปถึงในวิหารนะคะคนนั่งไหว้พระกันเยอะมากแล้วคนที่แห่ขบวนเข้ามาใหม่ก็เยอะมากแล้วคนที่บางคนคือเขานั่งไหว้พระนานนะเนาะเขาก็ไม่ได้ลุกไปอย่างเงี้ยค่ะทำให้ตรงไหนว่างก็คือต้องนั่งลงตรงนั้นแล้วก็ไหว้พระขอพรกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะกระดึบกระดึบเข้าไป <laughs> ไปดูดูว่ามีตรงไหนว่างบ้างแบบจะได้ไปนั่งไหว้พระแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้ง่ายหน่อยนึงเนาะคนเยอะมากนี่ซ้ายมือนี่คือเขามากันเป็นหมู่บ้านเนาะเขาก็สวดกันแบบยาวเลยก็ยังไม่เสร็จนะคะขบวนใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้แบบว่างตรงไหนก็ต้องนั่งตรงนั้นแล้วก็ไหว้พระกันนะคะบางคนแบบยกมือไหว้เสร็จแล้วก็รีบออกไปเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ขอเข้าไปถึงข้างในก่อน และเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าอันคนที่เขาเอาผลไม้เอาของกินเอาอะไรไปถวายอะค่ะพอถวายเสร็จไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปลากลับอะค่ะเหมือนกับว่าบูชาเอากลับไปก็เลยถามคุณลุงข้างๆคุณลุงข้างๆบอกว่าถ้าถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วเอากลับไปกินนะเราจะ สุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้เนาะคือเป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นนะคะนี่เราจะเห็นแบบโอ้มากันเยอะมากคุณลุงคุณป้าชาวบ้านเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็เดินเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะเอาดอกไม้ที่นิซื้อมาไปถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะออกมาคุณป้าข้างหลังก็ยื่นแจกันดอกไม้ให้คุณลุงก็ยื่นถาดเอ่อที่เครื่องถวายให้นะก็หยิบแล้วก็วางวางวางให้เขาอีกมือนึงก็ถือกล้องถ่ายตรงนั้นเนี่ยเขาก็จุดธูปกันเยอะมาก
อ้าวน้ำตาไหลไม่ไหวไม่ไหว เออ อมวยไต <laughs> เอาน้ำตาไหลเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เออ ควันธูปควันธูปเยอะมากน้ำตาไหลเลย
ตอนที่เดินออกมาก็มีบอกเขาว่าอมวยไต่แปลว่าควันธูปนะคะเพราะตอนที่นี้ยืนอยู่กำลังจะออกมาแล้วตาแดงน้ำตาไหลเนี่ยคุณป้าข้างๆบอกเอ๊ะร่างทรงลงหรือเปล่าเนาะเราก็ตกใจบอกไม่ใช่ควันธูปควันธูปน้ำตาไหลนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วขอออกมาข้างนอกค่ะโอ้ข้างในไม่ไหวแออัดแล้วแบบควันธูปหนามากนะคะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศในการไหว้พระของพี่น้องชาวท้องถิ่นมาให้ทุกท่านดูค่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะไปเดินดูงานปอยว่าเขามีของกินอะไรยังไงบ้างนะคะส่วนข้างหน้าที่เราเห็นเป็นโต๊ะแล้วคนนั่งรอบๆโต๊ะก็คือเป็นจุดที่ทำบุญกันนะคะ คลิปนี้ลาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ